สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับ Pronomen หรือคำสรรพนาม ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำสรรพนามสำหรับบุคคลหรือ Pronomen Personalpronomen แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้ความหมายกันก่อนเนาะคำสรรพนามนะคะก็คือคำที่ใช้แทนชื่อสิ่งต่างๆนะคะ หรือคำนามต่างๆ หรือจะบอกว่ามันเป็นคำที่ใช้แทนชื่อคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่ก็ได้นะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนั้นๆ หรือชื่อนั้นๆซ้ำอีกครั้งเนาะ อย่างเช่นที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น ฉัน ผม เธอ ท่าน มัน แก พวกเขา พวกคุณ พวกเรานะคะ ในภาษาเยอรมันก็อย่างเช่น ich, du, wir, ihr, er, sie, es เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นคำสรรพนามสำหรับบุคคลคืออะไร Was sind Personalpronomen ก็คือเป็นคำที่ใช้แทนชื่อคนนะคะคำที่ใช้แทนเรียกชื่อคนหรือสิ่งของ เพื่อที่เราจะไม่ต้องพูดถึงสิ่งนั้นซ้ำอีกครั้งเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Er sieht ihn. Er ก็คือเขาผู้ชาย sieht เห็นนะคะ มาจากคำกริยา sehen ที่แปลว่ามองเห็น ihn ihn ในที่นี้นะคะ ก็จะแปลว่า เขาผู้ชาย หรือว่าเป็นสิ่งของที่เป็นเพศชายเนาะ แล้วเป็นกรรม accusative ต่อไปนะคะ Sie sieht es. Sie sieht es หล่อนนะคะ หรือเขาผู้หญิงมองเห็น es es ในที่นี้นะคะ ก็จะแปลว่ามัน จะใช้แทนที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ทั้งประโยคเลย หรือจะใช้แทนคำนามที่เป็นเพศกลาง ต่อไปนะคะ Wir sehen sie. Wir sehen sie. พวกเรามองเห็นหล่อนผู้หญิง พวกเราก็คือใช้แทนผู้พูดนะคะ และก็เพื่อนๆเนาะ ก็เป็นพวกเรา sehen sie ก็ได้มองเห็นหล่อน คำสรรพนามสำหรับบุคคลนะคะ หรือ Personalpronomen จำเป็นจะต้องผันคำนามนั้นนะคะ ตามประเภทด้วย ว่าประเภทคำนามนั้นเนี่ยเป็นประธาน เป็นกรรมตรง เป็นกรรมรอง หรือเป็น Genitiv ต่อไปนะคะ Personalpronomen คำสรรพนามสำหรับบุคคลเนี่ยก็สามารถระบุเพศได้ด้วยเช่นกันนะคะ ว่าเป็นเพศหญิง เพศชาย หรือเพศกลาง และสุดท้ายนะคะ ก็ยังบอกความเป็นเอกพจน์ หรือบอกความเป็นพหูพจน์ได้ด้วย ตัวอย่างนะคะ เช่น er er แปลว่าเขาผู้ชายใช่ไหมคะ ก็จะแทน หรือเป็นคำสรรพนามนะคะ ที่ใช้แทนบุคคล หรือจะบอกว่ามันเป็น maskulin ก็คือคำนามเพศชาย ใช้แทนคำนามเพศชาย สิ่งของหรือสถานที่หรือสัตว์ที่เป็น maskulin นอกจากนี้นะคะ er เขาผู้ชายเนี่ย ตัว er เนี่ย ก็ยังบ่งบอกถึงความ singular หรือความเป็นเอกพจน์ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็น nominative nominative ก็คือการเป็นประธานของประโยคนะคะ ต่อไปนะคะ wir wir แปลว่าพวกเรา ก็คือหมายถึงผู้พูดเองแล้วก็อีกคนนึงนะคะ มันก็จะแสดงถึงความเป็น plural ก็คือความเป็นพหูพจน์นะคะ แล้วก็ nominative nominative ในที่นี้ก็คือประธานนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ es ก็แปลว่ามัน หรือของที่เป็นเพศกลางนะคะ หรือคำนามต่างๆที่เป็นเพศกลาง อย่างเช่น neutral neutral นะคะ ก็คือคำนามเพศกลางต่างๆ เนาะ และก็ยังบ่งบอกถึงเป็นความ singular ได้ด้วยนะคะ ก็คือความเป็นเอกพจน์ และ nominative ก็คือเป็นประธานเนาะ ตัวอย่างต่อไปนะคะคำว่า ich ich ที่แปลว่าฉัน ก็คือเป็นตัวผู้พูดเอง ก็จะบ่งบอกถึงความเป็น singular ก็คือความเป็นเอกพจน์มีหนึ่งเดียว และก็ nominative ก็คือเป็นประธานของประโยคนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูชนิดของคำสรรพนามสำหรับบุคคลกันค่ะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือเป็น singular และก็เป็น plural singular ก็คือเป็นเอกพจน์ plural ก็เป็นพหูพจน์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูแค่ 3 อันข้างบนก่อนนะคะ คำสรรพนามนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภทเนาะ บุรุษที่ 1 บุรุษที่ 2 คำสรรพนามบุรุษที่ 3 ถ้าเป็นคำสรรพนามแทนบุคคลนะคะ บุรุษที่ 1 ก็จะใช้แทนตัวผู้พูดเอง เป็นเอกพจน์นะคะ เราจะพูดถึงในกรณีที่เป็นเอกพจน์นะคะ หรือ erste Person Singular อย่างเช่นนะคะ แทนผู้พูดเองก็คือฉัน ในภาษาเยอรมันก็คือ ich ich ก็จะเป็น erste Person Singular ต่อไปนะคะคำสรรพนามบุรุษที่สองเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง คนที่ฟังเราอยู่อะค่ะ ในกรณีนี้นะคะ จะเป็นเอกพจน์เนาะก็คือ Zweite Person Singular ในภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะตรงกับ du du นะคะ ก็คือคนฟังเนาะ ผู้ฟังเราก็จะเรียกเธอ เธอ แก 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 เธอ เธอ นะคะ ก็คือมีคนเดียวเนาะ เป็น Singular ก็คือการเป็นคนเดียว คนที่ฟังเราอยู่นะคะ ก็คือ du เธอ เธอ แก แก หรือมึง มึง โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูคำสรรพนามบุรุษที่ 3 ก็จะใช้แทนคนที่เรากล่าวถึง พูดถึง หรือคนที่เรากำลังนินทาเนาะ โอเค ถ้าเป็นบุคคลที่เรากล่าวถึง พูดถึง เพศชายนะคะ หรือคำนามเพศชาย maskulin ก็จะใช้เป็น er er ในที่นี้นะคะ ก็คือเขาผู้ชาย หรือคำนามเพศชาย ต่อไปนะคะคำสรรพนามบุรุษที่ 3 ที่ใช้แทนผู้ที่เราพูดถึงที่เป็น feminin feminin ก็หมายถึงว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิง หรือสิ่งของที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ เราก็จะใช้แทนด้วย sie แต่เป็นตัว s พิมพ์เล็กนะคะ sie s พิมพ์เล็กเนี่ย ก็จะแปลว่าหล่อนผู้หญิง หรือคำนามที่เป็นเพศหญิง และสุดท้ายนะคะ บุรุษที่ 3 ที่เราใช้แทนผู้ที่เราพูดถึงกล่าวถึงที่เป็น neutral ก็คือ es es ในที่นี้นะคะ จะแปลว่ามัน มันก็คือสิ่งที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ หรือจะเป็นคำนามเพศกลางก็ได้ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนที่เป็น plural หรือเป็นเอกพจน์มีมากกว่า 1 สิ่งกันบ้างค่ะ ถ้าเป็นบุรุษที่ 1 นะคะ ก็คือ ใช้แทนผู้พูดใช่ไหมคะ ถ้าผู้พูดเนี่ยมีมากกว่า 1 คน มันก็จะเป็น erste Person Plural ก็คือพวกเรานะคะ ผู้พูดมากกว่า 1 คนก็จะเป็นพวกเรา ในภาษาเยอรมันก็คือ wir wir ต่อไปนะคะ ในกรณีของคำสรรพนามบุรุษที่ 2 ที่เป็นพหูพจน์นะคะ มีมากกว่า 1 คนที่เป็นผู้ฟัง ผู้ฟังนะคะ ก็คือพวกเธอ พวกแก พวกมึง พวกเธอ พวกแก พวกมึง หรือเขาเรียกว่า zweite Person Plural ในภาษาเยอรมันนะคะ ก็คือ ihr ihr ต่อไปนะคะคำสรรพนามบุรุษที่ 3 ที่ใช้แทนผู้ที่เราพูดถึงกล่าวถึง ในภาษาเยอรมันนะคะก็คือ dritte Person ผู้เรา อย่างเช่นนะคะ พวกเขาทั้งหลาย พวกเขาทั้งหลาย ก็จะใช้ตรงกับคำภาษาเยอรมันก็คือ sie sie แต่เป็น c ตัวเล็กนะคะ ก็จะใช้แทนพวกเขาทั้งหลาย หรือเป็นใช้แทนคำนามนะคะที่มีความเป็นพหูพจน์ ต่อไปนะคะ ในรูปแบบที่สุภาพสุภาพกันบ้างนะคะ หรือรูปแบบที่เป็นทางการเนาะ Höflichkeitsform อย่างเช่น พวกคุณ พวกท่านนะคะ เราใช้พูดกับเจ้านายนะคะ หรือแบบติดต่อธุรกิจ ติดต่อกับคนที่แบบผู้ใหญ่กว่านะคะ ที่เจอกันเป็นครั้งแรก เราก็จะใช้คำว่า Sie Sie ก็คือเป็นคำสรรพนามนะคะ แต่เขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ก็จะแปลว่าพวกคุณ พวกท่าน แบบแปลอย่างสุภาพเลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในรูปแบบที่สุภาพเนาะ ค่ะคำว่า du และเข้าคำว่า ihr du ที่แปลว่า เธอ แก มึง นะคะ มันก็จะเป็นแบบ informell ก็คือแบบไม่สุภาพนะคะ หรือแบบไม่เป็นทางการ ส่วนคำว่า ihr ihr นะคะ อันนี้จะเป็นแบบพหูพจน์นะคะ ที่เป็นแบบมีมากกว่า1อันนะ ก็จะแปลว่าพวกแก พวกมึง เห็นไหมคะ มันไม่สุภาพเนาะ หรือมันไม่เป็นทางการ ก็คือ informal informell นะคะคำว่าตูนะคะ ก็จะใช้สนทนากับเพื่อน กับครอบครัว เท่านั้นนะคะ และก็ในสถานการณ์ที่แบบไม่เป็นทางการทั่วไป เราก็จะใช้ตู ส่วน Sie ที่เขียนด้วยตัวใหญ่นะคะ มันไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประโยคนะคะ ถ้ามันเป็นรูปแบบ formal หรือ Höflichkeitsform นะคะ ถ้ามันเป็นรูปแบบของทางการหรือแบบต้องการความสุภาพ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประโยคเนาะ ให้เขียนด้วยตัวใหญ่เสมอเลยนะคะ ก็จะใช้ในกรณีที่สนทนากับเจ้านาย คนแปลกหน้า และโดยทั่วไปในสถานการณ์ที่ค่อนข้างเป็นทางการนะคะ ตัวอย่างนะคะ Ich habe einen Hund ฉันมีสุนัขตัวหนึ่ง Er ist sehr schlau. Er ist sehr schlau. มันฉลาดมากๆเลย หรือสุนัขตัวเนี้ยมันฉลาดมากๆเลย เห็นไหมคะ สุนัขตัวหนึ่งเนี่ย Hund ก็มาจาก der Hund ก็คือเป็นคำนามเพศชายนะคะ เพราะฉะนั้น er ตรงนี้นะคะ ก็ใช้แทนสุนัขเนาะ ก็จะเป็น er ist sehr schlau สุนัขตัวเนี้ยหรือหมาตัวเนี้ยฉลาดมากๆเลย ตัวอย่างต่อไปนะคะ Der Zug kommt gerade an รถไฟคันนี้เพิ่งจะมาถึงเลย Er ist sehr pünktlich. Er ist sehr pünktlich. มันมาตรงเวลามากๆเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย Der Zug ก็จะเป็นคำนามเพศชายเนาะ Er ก็ใช้แทน der Zug ต่อไปนะคะ Das ist ein Handy. อันนั้นคือโทรศัพท์อันนึง Es klingelt jetzt. มันเสียงดังขึ้นนะ มันกำลังมีคนโทรมาเนาะ klingelt ก็มาจาก klingel ที่แปลว่าเสียงดังขึ้นนะคะ น่าจะเป็นมีคนโทรเข้าเนาะ Das Handy เป็นคำนามเพศกลาง เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ es แทนนะคะ Ich habe eine Schwester. ฉันมีพี่สาวคนหนึ่ง Sie arbeitet als Krankenschwester. หล่อนก็ทำงานในตำแหน่งพยาบาล Eine Schwester ก็เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ Die Schwester เพราะฉะนั้นนะคะ แทนคำนามเพศหญิงที่เป็น Nominativ เราก็จะใช้ sie แต่มันขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่มันขึ้นต้นด้วย C ตัวใหญ่นะคะ เนื่องมาจากว่ามันอยู่หลังจุด full stop นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเขียนด้วย C ตัวใหญ่เสมอเลย เวลาที่อยู่หลังจุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ